คือเขาแล้ว
มันหูจักซื้อมันบ่นี่มันเอิ้นงูงูอีหยังนี่ ถ่ายรูปมันมึงจะโผล่ออกมากูย้าน งูกูแล่นก่อนหมู่เลยเนี่ย
งูหนูอ่อนของเรื่องจริงผ่านจอไปได้
ฮะ
ไปกดเบิ่งเด้อเรื่องจริงผ่านจอ
เอานี่แหล้วเอา
อืม
เอาเอางูอันนี้แหล้วงูอัน โอ้แสดงว่าเพิ่นหิวแล้วมันติงเนาะนี่เนาะแม่นบ่ แม่นบ่ แต่ติงคอนี่หิวแม่นบ่
บ่
หรือบ่หิว
มัน
ไก่ไก่กินบ่เพิ่นนี่ไก่กินบ่
บ่
กินแต่หยัง
เลี้ยงงู แต่ว่าบางตัวเพิ่นเลี้ยงเพิ่นก็ให้กินอยู่ดอก
บ่
แต่ว่าของหนูมาท่านนี่ให้ลองกินเบิ่งให้กินแต่งู
อืม โอ้ย ปฏิโทปฏิโทบักหล่า ผู้หญิงหรือผู้ชายล่ะนี่
มันยิ่งเลย
ผู้หญิง ห่วย
ไปเอามาแต่วัดใดนี่
ฮะ
ไปเอามาแต่วัดใด
บ้านเพิ่นเลี้ยงงูไหน
แต่มาจากเมืองเลย
อ่า
เลขก็มีนะครับ งูก็มี
มีทั้งงูทั้งเหล็กเลยเดี๋ยวมาเอาครบวงจร
เบิ่งเบิ่งงูบ่เคยเห็นเลข
ครบวงจร
เพิ่นมีโชค
เออนอนนี่ล่ะ อิ่มแล้วบ่อีหล่ะ จึงนอนอีกล่ะ โอ้ยจะเป็นเราคัก